3 สุดยอดปีศาจของกลุ่มหมวกฟางความสำคัญชื่อเสียงนะครับและความสามารถของเขาที่พวกเราเนี่ยจะได้เห็นในภาควาโนะนี้แล้ว สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายแน่นอนแหละครับว่าหากพูดถึงกลุ่มไหนนะครับในเรื่องวันพีชที่ตอนนี้เนี่ยอัปเกรดความสามารถมาแบบโคตรจะเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการนะครับของคนในกลุ่มนะครับแล้วก็มีการเพิ่มเติมเสริมขึ้นมานะครับของคนที่แม่งโคตรเก่งเลยก็คงจะหนีไม่พ้นนะฮะสำหรับคนนะครับของกลุ่มของบาร์กี้นั่นเองหยอกหยอกหยอกไม่ใช่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงกลุ่มบาร์กี้หรือใครจะเถียงไหมครับว่าคนของกลุ่มบาร์กี้เนี่ยมันไม่พัฒนาเลยเพราะว่าคนในกลุ่มบาร์กี้นะครับก็ได้คนเนี่ยจากนะฮะในคุกอิมเพลดาวมาโคตรเยอะเลยแต่ก็นั่นแหละฮะเราวันนี้นะฮะจะไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับของคนในกลุ่มบาร์กี้เรานะฮะจะพูดคุยเรื่องราวนะครับของกลุ่มหมวกฟางนั่นเองนะครับที่ได้ขุมกำลังตัวใหม่มาที่เรียกได้ว่าเป็นขุมกำลังที่ pre-order มาอย่างยาวนานแล้วนะครับและเขาเนี่ยก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นลูกเรือนะครับของกลุ่มหมวกฟางแบบเต็มตัวอย่างภาคภูมิเสียทีซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าในภาควาโนะนี้นะฮะทั้ง3คนที่เป็นขุมกำลังชั้นนำของกลุ่มหมวกฟางนะครับจะต้องมีบทบาทที่มันเยอะแน่นอนและไม่แน่นะครับว่า3บุคคลนี้นะครับก็อาจจะเป็น3บุคคลนะครับที่อาจจะต้องเจอเหล่าบรรดาไข่ข้างขวาข้างซ้ายของไคโดนะครับ3ภัยพิบัตินะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าให้พูดตามตรงนะครับตอนนี้เนี่ยกลุ่มหมวกฟางนะครับมีความใกล้เคียงสี่จักรพรรดิมากที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังเอ่ยนะครับหรือว่าความเก่งกาจนะครับของกัปตันเรืองั้นวันนี้นะครับหลักๆเราก็จะมาพูดถึง3ขุมกำลังชั้นนำนะครับของกลุ่มหมวกฟางเลยและกันประกอบด้วยจินเบโซโลแล้วก็ซันจินะฮะส่วน3ขุมกำลังแมวมองนะครับวันนี้ก็ขอจะไม่พูดแล้วกันนะฮะส่วนพวกนี้เนี่ยเป็นส่วน support เดี๋ยวคลิปหน้าๆนะครับก็คงจะมีการพูดในวันหลังละกันเรามาเริ่มที่จินเบก่อนละกันชายชาตรีแห่งท้องทะเลอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับแล้วก็อดีตกัปตันเรือของกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์นะครับโหดีกรีพี่แกเนี่ยมันยาวเหยียดซะเหลือเกินงั้นเรานะครับมาเริ่มที่จินเบก่อนเลยละกันสำหรับจินเบชายชาตรีแห่งท้องทะเลนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยถามว่ามีปรากฏมานานแล้วไหมมันมีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับถ้าพูดถึงการเอ่ยถึงในเรื่องนะครับก็ปรากฏขึ้นนะครับตั้งแต่ปี 1999 แล้วในมังงะวันพีซนะครับตอนที่ 69 นะครับในตอนที่โยซาคุนะครับได้พูดถึงจินเบว่าเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับที่แข็งแกร่งนะครับในตอนนั้นและต่อมานะครับในมังงะตอนที่ 528 นะครับก็มีการเปิดเผยหน้าตาของจินเบครั้งแรกนะครับโดยเขาเนี่ยก็ถูกขังนะครับอยู่ในคุกสถานที่เดียวนะครับกับเอสมัตอาคีซึ่งประเด็นหลักๆเลยนะครับที่จินเบเนี่ยถูกลูฟี่เข้าชวนเป็นครั้งแรกนะครับตอนปี 2011 นะครับในมังงะวันพีซตอนที่ 648 โดยลูฟี่นะครับก็ชักชวนนะครับให้จินเบเนี่ยขึ้นเรือของตนเองมานะครับแต่ว่าจินเบนะฮะในตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถขึ้นเรือของกลุ่มหมวกฟางได้เนื่องจากว่านะครับยังติดภารกิจต่างๆนะครับที่ยังไม่สามารถเข้าได้เลยซึ่งในตอนแรกเนี่ยพี่จินเบของเราเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยเลยครับให้พวกเรางงอยู่ว่าทำไมพี่แกเนี่ยไม่เข้าสักที แต่ว่ามันก็มีการมาเปิดเผยในภายหลังเลยครับว่าสาเหตุที่จินเบนะครับไม่เข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางในตอนแรกเพราะว่าเขานะครับเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์อยู่จะต้องไปเคลียร์กับลูกเรือก่อนนะครับว่าเขาจะออกนะครับจากกลุ่มโจรสลัดของตนเองและต้องไปนำนะครับกลุ่มโจรสลัดของตนเองนะครับออกนะครับจากการอยู่ภายใต้การดูแลนะครับของสี่จักรพรรดินะครับอย่างบิ๊กมัมเสียก่อนนะครับเพราะว่าต้องการทำให้มันถูกต้องไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับก็คงไม่สามารถเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางได้อย่างที่เราเห็นในเกาะโฮเค้กเลยแหละครับที่จินเบนะครับก็คือทำการยื่นนะครับในการออกนะครับจากกลุ่มของบิ๊กมัมซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทางด้านพลังของจินเบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเยอะแล้วก็มหาศาลมากๆแต่เห็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเห็นว่าหลายคนเนี่ยมักจะมองข้ามไปคือความมีประโยชน์สัสๆเลยนะครับของจินเบอะไรล่ะคือประโยชน์ของจินเบนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับก็คงจะมองเลยว่าไอ้ประโยชน์มากๆที่ผมหมายถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับพูดเวอร์ไปหรือเปล่าผมว่าจินเบเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกำลังชั้นสำคัญเลยนะครับที่แบบกลุ่มหมวกฟางเนี่ยได้มาเป็นอะไรที่แบบโอ้โหอัปเกรดตัวเองเลยนะจากตอนแรกนะครับเหมือนแบบว่าเป็นกลุ่มที่หือฮามอยนะครับในการจะไปท้าตีท้าไฟกับสี่จักรพรรดิคือการไปท้าตีท้าไฟมันสามารถทำได้ทุกคนแหละแต่ก็คือมันไม่ค่อยจะสมศักดิ์ศรีสักเท่าไหร่นะครับในการที่ไปต่อสู้นะครับกับสี่จักรพรรดิมันยังมีความต่างชั้นที่อยู่เยอะมากแต่พอได้จินเบมาแล้วนะครับบอกเลยแหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางนะครับดูมีราศีเนี่ยขึ้นเยอะมากกว่าเก่ามากๆเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของจินเบนะครับความสามารถทางทะเลในการต่อสู้นะครับที่แบบเป็นการต่อสู้นะครับที่มันโหดมากๆเลยและประสบการณ์นะครับของจินเบที่ผมได้พูดไปแหละครับว่าจินเบเนี่ยอยู่มานานแล้วนะครับรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมามากมายเลยจึงทำให้นะครับมันสามารถสร้างเสริมประสบการณ์นะครับให้คนของกลุ่มหมวกฟางมากๆไหนจะเป็นวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกอีกนะครับที่เรียกได้ว่านะครับเป็นวิชาสุดโหดของจินเบและการที่เขานะครับเป็นถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับจึงทำให้นะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันดูเฟี้ยวเงาะขึ้นมาเยอะเลยเมื่ออดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับที่แข็งแกร่งนะครับยอมที่จะเป็นลูกเรือนะครับอย่างเด็กน้อยหอยสังอย่างลูฟี่ที่มีอายุเพียงแค่19 ปีเท่านั้นนะครับมันจึงทำให้นะครับบุคคลที่มองกลุ่มหมวกฟางมาเนี่ยแบบว่ากลุ่มนี้มันต้องเจ๋งแน่ๆถึงขนาดที่ทำให้นะครับจินเบเนี่ยผู้ที่เคยเป็นถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่นะครับยังยอมนะครับที่จะมาอยู่ในกลุ่มหมวกฟางด้วยจึงทำให้นะครับการเสริมทัพครั้งนี้นะครับในการเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรจะคุ้มเลยล่ะเรามาต่อที่ปีศาจตัวที่2นะฮะอย่างซันจิสำหรับซันจิของเรานะครับในภาคของเกาะโฮเค้กเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นภาคของซันจินะครับถึงจะมีแฟนๆบางท่านบอกว่านี่นะเหรอภาคของซันจิมันดูไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาแต่นะฮะถ้าเราลองไปเจาะลึกในรายละเอียดแล้วนะครับโอเคแหละบทบาทจะไม่ได้มีอะไรที่มันเพิ่มเติมมาเยอะแต่นะครับความสำคัญของเขาแล้วก็ความสามารถนะครับอัปเกรดมาเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นชุดเรสสูทนะครับที่มีความสามารถนะครับในการสามารถล่องหนได้นะครับที่ซันจิเนี่ยใฝ่ฝันซะเหลือเกินแต่ว่านะครับฟังก์ชันเนี่ยมันก็ยังมีมากกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีนะครับที่สามารถโจมตีได้แบบโคตรรุนแรงยิ่งขึ้น หรือความเร็วนะครับในการเคลื่อนไหวนะครับที่เรียกได้ว่านะครับสามารถอัปเกรดความสามารถของซันจิไม่ว่าจะเป็นพลังเตะนะครับหรือความสามารถต่างๆในแบบเหมือนเป็นคนละคนไปเลยไหนจะเรื่องฮาคิสังเกตของซันจิอีกนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นฮาคิสังเกตนะครับสุดแข็งแกร่งเลยที่อัปเกรดความสามารถมานะครับในเกาะโฮเค้กตอนที่เขานะครับสามารถหลบการโจมตีนะครับของคาตาคุรีได้คิดดูแล้วกันว่านะครับฮาคิสังเกตของซันจิเนี่ยเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากแค่ไหนอีกทั้งดีกรีนะครับความเป็นเจ้าชายของเขาเจ้าชายนะครับของอาณาจักรเจอร์มาดับเบิลซิกจึงทำให้นะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ยังเพิ่มชื่อเสียงขึ้นไปอีกนะครับหลายคนรู้ว่าเจ้าชายของตระกูลวินสโมกนะครับเป็นคนของกลุ่มหมวกฟางนะครับจึงทำให้ชื่อเสียงของกลุ่มนี้เนี่ยมันนะครับยิ่งไปไกลกว่าเดิม แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าความสามารถนะครับในชุดเรสสูทของซันจิในการล่องหนนะครับมันมีประโยชน์มากจริงๆนอกจากการแอบดูนะครับผู้หญิงอาบน้ำมันยังสามารถนะครับในการไปสอดแนมหรือว่าไปสืบเรื่องราวต่างๆนะครับว่าใครกำลังทำอะไรอยู่นะครับในสงครามครั้งนี้ได้มันจึงทำให้นะครับความสามารถตรงนี้แหละผมบอกเลยแหละว่ามันมีส่วนสำคัญแน่นอนนะครับในประเทศวาโนะนี้นะครับในการจัดการนะครับใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้มาต่อที่บุคคลที่3นะครับปีศาจตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นขุมกำลังนะครับในกลุ่มหมวกฟางก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับอย่างโซโลนั่นแหละครับสำหรับโซโลนะครับชายตาเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็เก่งกาจซะเหลือเกินยิ่งในภาควาโนะนี้นะครับจะเป็นภาคนะครับที่จะโคตรอวยนะครับโซโลในแบบโคตรจะอวยจริงๆไม่ว่าจะเป็นไอเทมต่างๆนะครับที่โซโลได้มานะครับแล้วก็ผลการฝึกของโซโลนะครับที่พวกเราเนี่ยเฝ้ารอดูแบบเต็มๆว่าที่เขานะครับไปฝึกกับชายตาเหี่ยวมาเนี่ยเมื่อไหร่จะเอาจริงสักทีผมคิดว่านะครับในภาคนี้ก็คงได้เห็นแล้วล่ะอย่างดาบเอ็นมานะครับดาบที่ได้รับการส่งมอบมานะครับจากหญิงที่ถูกใจนะครับแหมเล่นเอาดาบประจำตระกูลนะครับให้กับชายหนุ่มนะครับอย่างโซโลดาบเอ็นมานะครับก็เคยเป็นดาบนะครับที่เคยฟาดฟันนะครับไคโดมาแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าโซโลนะครับก็อาจจะใช้ดาบเล่มนี้นะครับในการจัดการไคโดต่อก็เป็นไปได้ถ้าพูดถึงเรื่องชื่อเสียงแล้วก็นะครับก็ต้องยอมรับตามตรงเลยแหละครับว่าโซโลเนี่ยก็คงจะมีชื่อเสียงนะครับน้อยที่สุดแล้วนะครับในบรรดา3คนนะครับที่ผมพูดมาแต่อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ว่าเขานะครับจะเป็นบุคคลที่ไม่มีหัวนอนปลายตีนแต่ความสามารถของเขานะครับก็เรียกได้ว่าหลายคนก็ยอมรับนะครับในความสามารถและความเก่งกาจของเขายิ่งฝีมือเพลงดาบของโซโลนะครับที่เรียกได้ว่าพัฒนาไปไกลมากๆเลยนะครับก่อนช่วง time skip ไหนจะเป็นเรื่องฮาคิของโซโลนะครับที่พวกเราต้องมารอรับชมอีกแล้วครับว่าเขาจะสามารถใช้ฮาคิขั้นสูงนะครับได้ทั้ง2รูปแบบหรือเปล่านะครับก็คือทั้งฮาคิเกราะแล้วก็ฮาคิสังเกตส่วนฮาคิราชันเนี่ยก็คิดว่าโซโลนะครับก็คงจะไม่มีแล้วล่ะแต่ก็แน่นอนแหละครับว่าใครที่เป็นเบอร์2นะครับในความสามารถของกลุ่มหมวกฟางนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับโซโลซึ่งเขานะครับอาจจะมีบทเด่นๆนะครับถึงขนาดต่อสู้นะครับกับสี่จักรพรรดิคนหนึ่งเลยก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องไปเฝ้ารอดูแหละครับว่าบิ๊กมัมเนี่ยจะหักหลังไคโดหรือเปล่านะครับเพราะมันก็ดูแปลกๆเหมือนกันที่บิ๊กมัมนะครับมาเข้าร่วมกับไคโด ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น 3 ปีศาจนะครับในกลุ่มหมวกฟางในเรื่องวันพีชนะครับผมไม่เอาลูฟี่มา เพราะว่านะครับก็ลูฟี่เป็นกัปตันนะครับมันมีบทเด่นๆอยู่แล้วนะครับก็อยากจะพูดของเรื่องราวนะครับของคนอื่นที่ไม่ได้มีบทเด่นๆนะครับเท่ากับลูฟี่ก็เลยเอา 3 ปีศาจนะครับที่ถือได้ว่าน่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับในกลุ่มหมวกฟางในตอนนี้ ก็หลังจากจบนะครับสงครามภาควาโนะนะครับก็น่าจะมีการล่มสลายไปนะครับของสี่จักรพรรดิคนใดคนหนึ่งซึ่งก็น่าจะมีคนนะครับเข้ามาแทนที่ถึงแม้ว่าลูฟี่นะครับจะมีเป้าหมายนะครับในการเป็นราชาโจรสลัด แต่ว่าไอ้พวกที่เป็นราชาโจรสลัดเอ่ยนะครับหรือว่าสี่จักรพรรดิเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่คนนะครับจะแต่งตั้งขึ้นมาเอง มันจะต้องเป็นสิ่งนะครับที่คนจะต้องมาเยินยอนะครับว่าเขาเนี่ยมีระดับถึงตรงนั้นให้ได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่า step ของลูฟี่นะครับต่อไปเนี่ยก็คงจะก้าวเป็นสี่จักรพรรดินะครับถ้าเขาสามารถโค่นล้มไคโดได้นะครับแบบที่ทำให้ทุกคนนะครับต่างตกตะลึงนะฮะในความสามารถของเขา ก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับก็ทำนะครับตามสัญญานะครับจากที่ทุกคนอยากให้ผมพูดถึงนะครับไอ้3ปีศาจนี้ก็จัดให้นะครับตามคำขอแล้วและสำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ